โอเคนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ น่าจะเริ่มต้นสตรีมมิ่งแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กับ Nicharas Trading นะคะ วันนี้นิชาก็จะมาวิเคราะห์ในตัวของ ข่าวคาดการณ์คืนนี้นะคะ ในตัวของ ข่าวอัตราความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะคะ แล้วก็ ของมหาวิทยาลัยมิชิแกนนะคะ ของคืนนี้ เนาะหลังจากที่ผ่านมาที่เราวิเคราะห์กันไปรอบที่แล้วนะคะ ว่าทองมีโอกาสถึง 1,900 ก็น้องก็มาตามคาดนี่ยังเตียนเก่าอยู่เลยนะคะ อันนี้ที่เราเตียนไว้รอบที่แล้วนะคะ ก็ถือว่ามาตามคาดที่เราตั้งค่าไว้นะคะ เดี๋ยวเราลบตัวนี้ออกก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะมามุมมองใหม่ อันนี้ไม่ได้ตีอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นใหม่กันเลยเนาะ ในตัวของกราฟนะคะณตอนนี้น้องก็พักฐานลงมาได้ในระดับหนึ่ง คิดว่า อยู่ประมาณนี้ค่ะ รับนะคะ รับวันนี้เนาะ รับวันนี้นะคะ แล้วก็ในตัวของไฮวันนี้ก็ที่ 1890 ถ้าจะลงหนักๆเลยก็คงที่นี่จ้ะ รับฟ้าละกันนะ แดงข้างบนเนาะ และนี่ time frame H1 นะคะ ถ้าสุดติ่งกระดิ่งแมวก็ตรงนี้เลยจ้ะ ฉันให้ที่ ถ้าจิตวิทยาการลงทุนก็หัวนี้จ้ะ หัวนี้เลย ให้ EP4 เลยจ้ะ ในกรอบราคากว้างก็จะประมาณนี้นะคะ การตี trend line นะคะ ทุกคนไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ ทุกคนสามารถ ลองเล่นไปได้เลยนะ แต่แค่ต้องให้มันจุดสัมผัสมันสัมผัสหัวเก่านิดหนึ่งนะคะ คุณจะตีกรอบกว้างกรอบแคบได้หมดเลยในส่วนตรงนี้ค่ะ อยู่ที่การเพราะแต่ละคนมองก็คือมองไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะคะ โอเคนะ โอเค ทีนี้มาดูของตัวข่าวกันดีกว่าค่ะในตัวของข่าววันนี้ที่เราจะต้องจับตามองกันนะคะ ก็คือตัว 22 นาฬิกาคืนนี้นะคะ 22 นาฬิกาคืนนี้ค่อนข้างที่จะน่าติดตามแล้วก็น่าสนใจนะคะ คาดการณ์ผู้บริโภคนะคะของตัวมิชิแกนนะคะ ก็เขาคาดการณ์ออกมาว่าแบบ อาจจะต่ำกว่าอาจจะดีเกินคาดประมาณนี้เหมือนกับ หลายๆสำนักก็บอกว่ามันน่าจะออกมาดีนะนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้ใช่ไหม เดี๋ยวให้ดู นี่ค่ะ ก็ในตัว2ตรงนี้ นะคะ แล้วก็จะมีในตัวของเงินเฟ้อด้วยนะคะ ดัชนีนะคะในตัวของเงินเฟ้อว่า มันจะออกมาดีไหม แต่ด้วยส่วนตัวมองว่ามันยังแค่กดลงมาไม่น่าจะเยอะนะคะ ตอนนี้ใน volume การเทรดนะคะที่มีเข้ามาในตลาดตอนนี้ก็คือในอัตราธนบัตรผลตอบแทนของตัว10 ปี 30 ปี 3 ปี 2 ปีนะคะ ก็ยังเป็น strong buy อยู่นะ ตอนนี้ตลาดอเมริกายังไม่เปิดนะคะ อยากให้ติดตามดูคืนนี้นะคะ Dollar Index อะค่ะ แข็งขึ้นมาแข็งค่าขึ้นมาได้นิดเดียวค่ะ ทองคำยังอยู่ในระดับที่ สามารถ test แล้วก็ยังลงได้อยู่ แต่ยังไงส่วนตัวก็ยังมองว่าทองยังไงเป็นเทรนขาขึ้นค่ะ ย่อแล้วก็อาจจะ buy นะคะ จุดที่มองนะตอนนี้ก็คือมองได้หลาย way มาก นางอาจจะมาตรงนี้แล้วนางก็จะค่อยๆขึ้น แล้วก็ ลงทดสอบแล้วนางก็อาจจะ ขึ้นมา test ที่นี่ สักรอบหนึ่งก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะทำทรงนี้ก็ได้ ได้หลาย way หรือมีอีก หลาย way คืออาจจะมาย่อมาแค่ หรือนางอาจจะย่อมาแค่ในส่วนของตรงนี้ โอ้ย โอเค คืออาจจะย่อตรงนี้แล้วก็คือขึ้นเลย ก็ได้ หรืออาจจะ ทะลุ ลงมา test นี้ก็ได้ ฉะนั้นปัจจัยการเทรด มันมองได้หลายมุมนะคะ แต่สิ่งสำคัญในรับสำคัญก็ต้องคอยติดตามดูแล้วก็ดูเกี่ยวกับเรื่องของข่าวปัจจัยตัวอื่นที่จะเข้ามาทดสอบด้วยเพราะในตัวของ time frame ในตัวของ เปิดดูในตัวของ1วันดีกว่าค่ะ อันนี้คือกราฟของ1วันนะคะ กราฟของ1วันนะคะ ก็ เห็นกราฟ1วันก็ยังรับนี่ขนาดตีกรอบแบบกรอบแคบๆให้ดูเนี่ย เห็นปะ เนี่ยก็ยังรับสำคัญอยู่นะก็ยังแบบ สามารถถ้าเกิดลงมา test แล้วก็ถามว่าขึ้นยังขึ้นได้ไหมก็ยังมองว่าเป็นขาขึ้นได้อยู่ในส่วนตรงนี้ค่ะ ฉะนั้นทองยังส่วนตัวยังมองว่าขึ้นได้อีกนะ เพราะว่า คือต่อให้ทดสอบในราคาที่แบบทดสอบแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ยังมองว่านางยังจะขึ้นได้อีกอยู่ ฉะนั้นอยากให้ติดตามข่าวคืนนี้ให้ดีแล้วกันค่ะ ถ้าคืนนี้ข่าวออกมาดีทำยังไงนะคะ ถ้าข่าวคืนนี้นะคะ ในตัวของ22ความเชื่อมั่นผู้บริโภคข่าวออกมาดีไหมคะเนี่ยเขาออกในตัวของ Forex Factory เนี่ยบอกว่าออกมาดี กว่าคาดการณ์ถ้าออกมาดีก็กดทองค่ะ ออกมาดีกดทอง กดได้ขนาดไหน มองว่าไม่เยอะ นะคะมองว่าไม่เยอะแต่ก็คิดว่าวันศุกร์นะคะศุกร์หรรษาอะไรก็เกิดขึ้นได้ อาจจะลงมาแบบ ลงมาก่อนแล้วดีดกลับขึ้นไปก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมันมองได้หลาย way มากเลยกับน้องทองคำนะคะฉะนั้นก็คือ อยากให้ MM Money Management แล้วก็ควบคุมการเทรดกันนิดนึงแล้วกันนะคะสำหรับตรงการเทรดทองเนาะ เห็นไหม ในทางไปได้สี่อ่ะยังนางยังเทราคาได้นะแต่ถามว่าตก wave ยังนี่ยังมองยังไม่ตก wave นะ เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆว่าอาจจะรับนี่ ทะลุลงมานิดนึงอะแล้วขึ้นต่อ ก็ยังเชียร์ในตัวของ ยังเชียร์ในฝั่งของ up อยู่นะยังเป็น sideway up นะคะในตัวของทองเนาะ ใครจะมองยังไงไม่รู้นะคะ แต่ส่วนตัวยังมองว่าเป็น sideway up แต่อาจจะย่อแรงก็ได้ แต่ก็ยังขึ้นได้อยู่เด้อพ่อจ๋าแม่จ๋า นะคะยังไม่ลงเลยค่ะลักษณะเป็นการ เก็บเนาะ เก็บทองค่ะ buy เอาแล้วกันนะจ๊ะ ฉะนั้นในส่วนนี้ก็ MM Money Management นะคะสำหรับใครที่สนใจยังไงแบบไหนพูดคุยกันได้ค่ะ แต่ช่วงนี้ก็อย่างที่บอกว่าทองตลาดทองไม่ค่อยเหมือนเดิมนะคะกองทุนเข้าเยอะ ฉันอยากให้ Money Management แล้วก็บริหารทุนกันดีๆนิดนึงแล้วกันนะคะเพราะว่า ตลาดทองไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว ฉะนั้นก็คือซื้อขายกันอย่างระมัดระวังนะคะ สุดท้ายท้ายสุดก็คือฝากกดติดตามเพจนะคะแล้วก็สำหรับใครที่สนใจโปรโมชั่นตอนนี้นะคะลูกค้าใหม่ก็ค่ะเข้ากลุ่มเรานะคะก็เทรดไปทำกำไรไปนะคะเทรดทองคำด้วยบน 50% สำหรับลูกค้าใหม่ นะคะเปิดพอร์ตไม่ต้องเติมเงินค่ะนะคะก็เข้ากลุ่มนะคะได้เลยนะคะรับโบนัส 50% สำหรับลูกค้าเก่าที่มีบัญชี XM อยู่แล้วค่ะสามารถคลิกลิงก์นะคะจากนิชาเปิดบัญชีเพิ่มโอนภายในนะคะแล้วก็เข้ากลุ่มมาเทรดมาด้วยกันได้ค่ะสำหรับวันนี้ก็คือฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะคะ บ๊ายบาย